ปัญหาหลักของชนชั้นนำก็คือควบคุมผลการเลือกตั้งไม่ได้ ทุกยุคทุกสมัยกลไกยุบพรรคพูดโดยรวมมันคือกลไกองค์กรอิสระที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทุกชนิดทุกประเภทที่มันฝังรากอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้การแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะทำไม่ได้ถูกไหมครับในทางการเมือง อันเนี้ยมันจึงไม่มีความจำเป็นณปัจจุบันที่จะรัฐประหารเพราะเขารัฐประหารทางกฎหมายได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว จริงป่ะ ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเปลี่ยนหน้าไป คนใหม่มาก็อาจจะก็อยู่ภายใต้ consensus อันนี้ใช่ไหมองค์กรอิสระอื่นๆปปช.ก็ยังทำงานได้ถูกไหมครับเนี่ยผมคิดว่า เฉพาะหน้าเนี่ยเขาไม่ต้องรัฐประหารหรอก
แล้วเราก็ไม่คิดว่า การเมืองแบบจารีต มันจะเป็นพันธมิตรกับพรรคการเมืองที่มันอยู่ ในรัฐบาลอยู่ตอนนี้แบบ 100% อันนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่ยังเกิดการพลิกผันได้ตลอดเวลา
ไอ้การเมืองแบบเนี้ยแบบที่มันเป็นอยู่แบบที่ชนชั้นนำยังพยายามชนะได้อยู่ด้วยกลไกบางประการเนี่ยมันจะยังอยู่ใน สังคมไทยของเราให้เห็นไปอีกสักเท่าไหร่
ใครจะตอบ ผมตอบก่อนนะ ผมตอบผมคงตอบไม่ได้หรอกนะครับเพียงแต่รู้ว่า คือประเด็นหลักของปัญหาหลักของชนชั้นนำคือควบคุมผลการเลือกตั้งไม่ได้ทุกยุคทุกสมัยใช่ไหมครับปัจจุบันที่เขาใช้อยู่ก็เป็น อะไรอะ competitive authoritarian regime แบบหนึ่งโดยการ bench rule ต่างๆใช่ไหมครับกลไกยุบพรรค พูดโดยรวมมันคือกลไกองค์กรอิสระที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทุกชนิดทุกประเภทที่มันฝังรากอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้การแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะทำไม่ได้ถูกไหมครับในทางการเมือง อันเนี้ย มันจึงไม่มีความจำเป็นณปัจจุบันที่จะรัฐประหารเพราะเขารัฐประหารทางกฎหมายได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว จริงป่ะ ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเปลี่ยนหน้าไป คนใหม่มาก็อาจจะก็อยู่ภายใต้ consensus อันนี้ใช่ไหมองค์กรอิสระอื่นๆปปช.ก็ยังทำงานได้ถูกไหมครับเนี่ยผมคิดว่า เฉพาะหน้าเนี่ยเขาไม่ต้องรัฐประหารหรอก แต่ว่าประเด็นคือว่าไอ้เทรนด์สองเทรนด์ที่เราพูดกันมาอย่างที่อาจารย์ที่ผมพูดว่ามันเป็นการเมืองของ concentration of power เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆในหมู่ elite กลุ่มเล็กๆแคบๆในขณะที่ไอ้ popular politics เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเลือกตั้งเป็นหนึ่งในวิธีการของ popular participation มัน clash กันเนี่ย แนวโน้มนี่ที่บอกอะแนวโน้มความรุนแรงมันเกิดอะมันเมื่อไหร่นี้ไม่มีใครบอกหรอกไม่มีใครรู้ได้ถูกไหมครับอันนี้คือน่ากลัวคือ พูดแบบหยาบๆคือก็ยังมองไม่เห็นว่า เรายังมองไม่เห็นว่าไอ้ equilibrium เนี้ย มันจะเรียกว่า equilibrium อะไร เส้นแบ่งเนี้ยมันยังไม่ถูกทำลายง่ายๆแน่ๆถูกไหม แต่ถ้ามันเปลี่ยนอ่ะมันก็ต้องเร็วและแรงแน่ๆ เพราะมันไม่มีรูไม่มี pressure valve มันไม่มีเลย ที่จะระบายความดันใช่ไหม อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะแลกเปลี่ยนประเด็นที่หนึ่งแล้วผมคิดว่าประเด็นคุณมีอะไรอีกนะเอาง่ายสั้นๆอย่างนี้ดีกว่าให้อาจารย์ประจักษ์ตอบได้ดีกว่าผมเยอะ
คือ ก็อะไรเป็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นในคำพูดของอาจารย์อภิชาติเรื่องความขัดแย้งระหว่าง 1% กับ 99% คือเป็นแนวตั้งเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงคือว่าตัวเองเวลามองการเมืองเนี่ยมองไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ สัมภาษณ์นักการเมืองเยอะแล้วก็ลงพื้นที่ดูพวกการเมืองเครือข่ายอะไรเงี้ยมันอาจจะมอง landscape ทางความคิดแล้วก็การต่อสู้ไม่เหมือนกันแต่วันนี้ก็เหมือนกับเป็น consensus เรื่อง 1% กับ 99% ซึ่งส่วนตัวยังตั้งคำถามอยู่ยังปักหมุดเอาไว้อยู่ว่ามันจะไปทางนั้นหรือเปล่า เพราะยังไม่คิดว่า คนที่มาลงทุนทางการเมืองแบบสสทั้งหลายโดยเฉพาะสสเขตเนี่ยเขาจะเห็นด้วยกันนี้คือเขาไม่ใช่ 1% แน่นอนแล้วลากของเขาตีนเขาข้างหนึ่งอ่ะมันไม่อยู่กับ 1% น่ะถ้าเขามายอมรับใช้ 1% เนี่ยเพราะก็อยู่ไม่ได้มันควรจะเป็น absolute monarchy คือเทรนที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย3 ปีข้างหน้าถ้าไม่ absolute monarchy ก็ปฏิวัติสังคมนิยมมันไม่มีทางที่อยู่แบบนี้ได้ในฐานะที่เรามองเรื่องเครือข่ายแล้วก็มองผลประโยชน์ของสส คนในพรรคการเมืองหัวคะแนนเครือข่ายนักการเมืองที่ไม่ใช่ 1% แน่นอน นั้นเพราะนั้นเราค่อนข้างจะ convincing โดยหลักคิดของพวกเพื่อนๆเนี่ยแต่ก็ยังรู้สึกว่า ยังปักหมุดไว้ว่าความขัดแย้งมันไม่น่าจะไปตรงนั้นนะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าช่วงปีใหม่บังเอิญได้ไปสังสรรค์กับพวกซ้ายเก่า6 ตุลาแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มต้นจากการเข้าป่าทั้งหมดเริ่มต้นจากปฏิวัติสังคมนิยมไม่สำเร็จแล้วทุกวันนี้เขาก็มา วิธีวิเคราะห์การเมืองเขาเหมือนกับที่เราวิเคราะห์กันตอนนี้ก็คือว่าทุนมันแข็งมากขึ้นแล้วมันก็รวมตัวกันทุบพวกเราประชาชนต้องต่อสู้การปฏิวัติเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลคือคำตอบนะคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างคือเขาพูดแบบค่อนข้างชัดเจนตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นกรอบเก่าไปหรือเปล่าถามว่า มันจะเป็นไปได้เหรอที่มีการเลือกตั้ง โดยที่คุณยังเมนเทนอันนี้ในความขัดแย้ง 1 ถึง 99% ถ้าเรากลับไปมองที่อเมริกาเนี่ย อเมริกาเป็นประเทศที่แน่นอนประชาธิปไตยไม่ใช่ไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ความเหลื่อมล้ำก็สูงเพราะฉะนั้นสมการที่อาจารย์ประจักษ์บอกยังไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนพี่เองก็ยังไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนคือไม่ได้เห็นด้วย 100% กับไอ้ 1% สู้กับ 99% เพราะยังไม่คิดว่าเป็นแนวตั้งแต่ถามว่าการเมืองวันนี้เนี่ยมันสลายขั้วจนมันไม่ใช่ละมันเป็นตัวแทนประชาชนมันก็ไม่ใช่อีกเพราะฉะนั้น อยากจะฝากไว้ว่าจับตามองแล้วก็ดูพลวัตแล้วมันต้องมีการขึ้นลงอ่ะแต่เราคิดว่าไอ้การที่บอกว่ามันการเมืองแนวตั้งเรายังไม่บายแล้วเราไม่คิดว่า ดุลยภาพอันนี้มันจะทำให้นักเลือกตั้งเมนเทนตัวเองอยู่ได้แล้วเราคิดว่า มัน นักเลือกตั้งจะพูดยังไงหรือว่าพอเราอาจจะคุยกับสสเยอะทั้งนั้นที่เขาก็เลี้ยงตัวเองในช่วงของการเมืองภายใต้รัฐประหารเนี่ยอยู่กับประชาชนเนี่ยโดยที่ต้องอธิบายแบบนี้แล้วมันจะไม่ใช่ 1% สู้กับ 99% แล้วเราไม่เชื่อว่ามัน consolidate ขนาดนั้นถ้ามัน consolidate ขนาดนั้นมันจะเกิดความขัดแย้งภายในของคนที่ไม่ใช่ 1% แต่ต้องมาสู้กับคน 1% ที่มาจับมือกันเนี่ยแล้วเราก็ไม่คิดว่า การเมืองแบบจารีต มันจะเป็นพันธมิตรกับพรรคการเมืองที่มันอยู่ ในรัฐบาลอยู่ตอนนี้แบบ 100% อันนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่ยังเกิดการพลิกผันได้ตลอดเวลา